เอิร์ธเริ่มจากเอิร์ธ
แรดมา
โอ้
ก่อน
ยบ้า
นี่ไปกล้องก่อนนะครับ
เอิร์ธเลือกแล้ว
เบรกอะไร รักครั้งแรกใช่ไหมครับ ก็
อ่ะฟังฟัง
ตอนถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะตอนมมสอง
นะ
คือแบบชอบ คือชอบเพื่อนในห้องเนี่ยนะครับ
อ่า
ห้องเรียนด้วยกันก็แบบ ตอนแรกตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะจีบยังไงก็แบบ งงๆเพราะดังเด็กอยู่ ก็ไม่รู้ว่าจีบยังไงก็แบบคุยกับเพื่อนปรึกษาเพื่อนก็โทรเอาไงดีวะอะไรวันวาเลนไทน์จะทำไงดีเนี่ย ใกล้แล้วเนี่ยแบบอยากให้เขารู้ทีว่าแบบแอบชอบมานานแล้วอะไร <coughs> เพื่อนก็แบบ บอกให้ซื้อ ช็อกโกแลตหรือว่าให้ดอกไม้อะไรเงี้ยครับก็แบบ พอถึงวันวาเลนไทน์ก็ ซื้อช็อกโกแลตยี่ห้อหนึ่งที่เป็นสามเหลี่ยม
อืม
ในเซเว่นเอ้ยเออเซเว่นพูดได้พูดได้พูดได้ <coughs> ก็ซื้อไปแล้วก็ไปให้เขาว่าแบบตอนแรกตอนแรกตอนที่จะให้นี่แบบคือ ตอนตอนเช้าตอนตอนเข้าแถวจะให้ใช่ไหมครับไม่กล้าให้แบบมันแบบมันกังวลมันแบบกลัวแบบสั่นๆไม่เคยให้อะไรใครแบบนี้แบบมันตื่นเต้นแล้วเพื่อนก็เชียร์กันอยู่ทั้งห้อง พอขึ้นแบบมันจะมีชั่วโมงโฮมรูมก็แบบ ขึ้นไปชั่วโมงโฮมรูมก็แบบเพื่อนก็แบบ เอ้ยเอ้ยเอิร์ธจะให้อะไรอย่างเงี้ยแบบแซวกันทั้งห้องก็แบบโหก็ก็ต้องให้แหละจังหวะนั้นมันไม่ให้มันไม่ได้แล้วเพื่อนรู้กันหมดแล้วก็แบบก็ให้แบบ ให้แบบ ให้แล้วก็รีบ <laughs> รีบแบบหลบหน้าหนีมาเลยครับแบบมันมันเหวอมาก นั่นแหละครับก็เป็น แล้วก็ ก็จีบกับคนนั้นได้อยู่ประมาณจีบจีบเขาว่าตั้งแต่วันนั้นก็จีบมาเรื่อยจนแบบประมาณปีนึงกว่าจะติด
โอ้ยแต่ก็ติดนะจ๊ะ
ครับ ประมาณปีหนึ่งติดตอนมสามก็แบบเออเป็นแฟนกัน แล้วก็ก็คบกันมาเรื่อยๆครับก็ไม่ก็จนถึงมหก ก็เลิกกันตอนมหก
โหนานนะ
โหแล้วทำไมเลิกกันซะล่ะ ความอยากรู้ไม่เข้าใครออกใคร
มันเหมือนแบบมัน มันถึงจุดที่แบบว่า มันเหมือนกับทั้งสองฝ่ายมันแบบ มันไม่รู้สึกอะไรแบบมันเหมือนมันเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน
ก็ได้แบบเราก็หมดความรู้สึกเขาก็หมดมันก็เหมือน เราเราเราหมดนะครับแต่เขาอาจจะยังไม่หมดแต่แบบเราหมดแล้วอะ
อืม
<coughs> แต่ว่าพอคุยกันมันก็เหมือนแบบ เหมือนเขาเข้าใจอะ ก็เลยแบบมันก็ยังเด็กๆอยู่ด้วยก็เลยแบบ
อืม
ไม่ได้คิดอะไรก็แบบ
อืม อ่า
ปล่อยไปตาม นั้น
ยถา
อีกอย่างคือแบบจบม หก แล้วมันก็ไม่ได้เจอกันแล้วไงครับก็แบบ ต่างคนต่างไปมันมันเหตุหลายๆเหตุการณ์อะ หลายเหตุการณ์มันทำมันแบบมันทำให้แบบเราไม่ได้เจอกันอีกก็เลยแบบ
ค่ะ อ่า
มันก็ไม่มีเวลาที่จะมาเจอกันมาปรับความเข้าใจกันเหมือนถ้ามีเรื่องอะไรก็ไม่ได้เคลียร์กันเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยครับมันก็เลยแบบห่างๆกันไปแล้วก็เลยแบบ
อ่า อ่า
ขาดกันไปเลย
อ่าสเปคเป็นไง
<coughs> อะไรนะครับ
สเปคเป็นไง
สเปคผู้หญิงอะเหรอครับ
ผู้ชายก็ได้อะไรก็ได้
ใช่ก็ได้
ก็ <coughs> ไม่รู้อะครับแบบถ้าเกิดเห็นถ้าเกิดมันมันชอบก็คือชอบอะครับ
อันมาโอเคผ่านพี่เอิร์ธค่ะพี่เค
รักจริงๆถ้า
เอิร์ธ คนนี้รวบคนนี้รวบเลย
ย้อนกลับมาจนได้
เออของของเคเลิศนะรวบตึงเลย
ผมเจ็บจริงๆก็ไม่ใช่คนนั้นอีกคนหนึ่งครับ
อืม
คือคนนี้เหมือนแบบเหมือนอันคนแรกมันเหมือนความรู้สึกเราหมดแต่คนนี้มันยังไม่หมดไงครับแล้วเหมือนแบบ
อืม
ไปแล้ว
เขาไปเขาชิงไปก่อนก็เลยแบบเจ็บหนักมันก็แบบก็เหมือนเคคล้ายเคคือเขามีไปมีคนใหม่แบบเหมือนตอนตอนตอนที่คบกันคือแบบว่าแบบเออไม่เออตามใจมากครับแบบทุกอย่างคือให้ทุกอย่างเต็มร้อยอะครับแบบให้เกินอะคือยอมยอมทุกอย่างแบบอะไรที่เป็นของอะไรที่เป็นส่วนตัวของเราก็ยอมอะไรแบบทุกอย่างแล้วก็พอมันพอเหมือนเขาได้ไปเยอะอะเขาก็แบบจะได้เหมือนเขายิ่งแบบยิ่งยิ่งต้องการแบบมากขึ้นแล้วแบบพอเราให้จนแบบเราไม่สามารถที่จะให้ได้เขาก็แบบเขาก็ต้องการเราแต่เราแบบพอถึงจุดจุดหนึ่งที่แบบเราเราเหนื่อยครับมันเหนื่อย
อืม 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 อืมอืม
มันเหนื่อยที่จะต้องแบบให้เวลาที่จะต้องที่จะต้องตามนู่นตามนี่ที่จะต้องแบบตามใจอะไรต่างๆมันก็ถึงจุดจุดหนึ่งที่แบบมันไม่ใช่ตัวเราด้วยแหละที่เราทำแบบนั้นไปมันเหมือนเราแบบเรางมงมงายอ่ะ
อืม อืม อืม
<coughs> มาถึงจุดนั้นแล้วก็แบบก็เหมือนเราจะเราพอเราเหนื่อยเราก็แบบเริ่มลดลงใช่ไหมครับอะไรต่างๆเราก็ไม่ได้ตามใจเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยเขาก็จะเขาก็แบบไม่เข้าใจเขาก็จะเริ่มแบบคิดว่าเราเปลี่ยนไปคิดว่าเราจะแบบจะอะไรเขาเลยแบบเขาเลยแบบเหมือนเขาจะแบบไปมีคนอื่นอะไรเงี้ยแต่เขาก็โกหกว่าเราเขาไม่มีใครอะไรแล้วก็แบบจะพยายามจะใส่ความว่าที่เอิร์ธเปลี่ยนไปคือเอิร์ธมีคนอื่นซึ่งไม่ใช่ซึ่งทุกคนก็รู้ว่าเอิร์ธไม่ใช่คนแบบนั้นคือเพื่อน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 ๆก็จะรู้หมดว่าเอิร์ธเป็นคนแบบไหนเพื่อนเขาเพื่อนเพื่อนเอิร์ธก็จะรู้หมด
อืม อ่าแต่มันเป็น basic มันเป็น basic ของคนที่ทำผิด
ใช่ครับใช่
ฉันก็จะต้องโยนความผิดให้คนอื่นก่อนฉันจะได้ดูเบาๆไม่ได้ผิดอะไรมากอืม
แล้วพอมันไอ้มาจับพอมาจับได้ก็แบบคือวันมันจุดไอ้จุดนั้นคือแบบเออไม่ไหวคือแบบโทรไปแบบว่าแรงๆไงครับพูดแบบคำคำอะไรทุกอย่างแบบที่ทั้งที่ไม่เคยพูดใส่คือแบบพูดใส่ทุกอย่างมันก็เลยแบบพอถึงจุดนั้นเขาก็ทนไม่ได้ด้วยแหละเขาก็เลยแบบไปเลยแล้วแบบเมื่อก่อนอ่ะก่อนก่อนที่จะก่อนตอนคบกันก็อาจจะแบบทะเลาะกันบอกจะเลิกกันจะเลิกกันแล้วก็กลับมาดีกันไงครับแต่แบบพอเนี้ยพอเขาเนี้ยเลิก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 เขาเลิกเขาก็ไปเลยเขาก็ไม่มาแบบกลับมาคุยกันก็แบบเอ้ยก็แบบโอ้โห
อืม เฮิร์ตมาก
ทรมานแบบโทรแบบเพื่อนบอกอย่าโทรไปอย่าโทรไปแบบมันก็ห้ามไม่ได้ครับมันก็แบบมันแบบมันห้ามตัวเองไม่ได้มันต้องโทรคือแบบมันไม่ไหวอ่ะก็โทรโทรไปเขาก็อยู่แบบนู่น
อือหือ
คือแบบ คือเหมือนเหมือนเหมือนเป็นตัวอะไรสักอย่างอะเหมือนเราเป็นแบบ
แบบไม่เห็นค่าตัวเองเหรอ
<clears throat> เออ
แต่เนี้ยสำคัญมากเลยนะ